สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูต้นไม้เขียวๆของเรานะคะ ที่ เลี้ยงตั้งนานนมก็ เขียวอยู่เหมือนเดิมค่ะ มาดูเพชรจรัสแสงของเรานะคะ นี่ก็ สีเขียวค่ะ ไม่รู้ว่า โตขึ้นจะเป็นลักษณะไหนนะคะ เกิดมาใบใหม่ๆแรกๆก็ดู มีสีแสงนิดหน่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าพอโตขึ้นสักหน่อยก็เขียวอย่างเดียวเลยนะคะ พอดีวันนี้ มาตากแดดค่ะ เขียวดีนักก็เลยเอามาตากแดดซะเลยค่ะ ตอนเช้าค่ะ แล้วก็ นี่ก็คือ ศรีเบ็ญจรงค์นะคะ เลี้ยงตั้งนมตั้งนานแล้วค่ะ ก็ มีใบใหม่แดงๆออกมาพอดีใจนะคะ พอใบต่อมาก็ เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ ไม่มีสีมีแสงเลยนะคะ นี่คือใบใหม่ ของเขาค่ะ ก็ออกมาสีแดงใบเดียวตลอดเลยค่ะ พอใบต่อมาก็ไม่แดงแล้วค่ะ แต่ว่าก็มี มียอดใหม่นะคะ มีลูกมีเต้าเหมือนกันค่ะ ลูกเกิดมาก็ใบเขียวๆเหมือนกันนี่เองไม่โตสักทีนะคะ ได้แต่เป็นสีเขียวอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ เจ้านี้ก็คือ แต่ว่าเจ้านี้เขาคือชินบัญชรเขาโตเร็วอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า ณขณะนี้เขาจะเล็กกว่าเพื่อนในจำนวน สองสาม ต้นของชินบัญชรนะคะ เขาโตเร็วอยู่ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเรา อยากให้เขามาเจอแดดมั่งนะคะ แดดอ่อนๆนะตอนเช้าค่ะ พรรณดาวค่ะ พรรณดาวของเราก็เริ่ม เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอยู่นะคะ พรรณดาวของเรานี่ใบ ก้านเริ่มโต ก้านเริ่มยาวแล้วค่ะ ดูลักษณะจะเหมือนเป็น บอน ต้นใหญ่แล้วนะคะ สำหรับพรรณดาวเรามีความเปลี่ยนแปลง ให้เห็นอยู่ค่ะ อีกต้นหนึ่งเราได้มาในนามขององค์หญิงนะคะ พอดีเห็นใบใหม่เขากลางใบแล้วเลยนำมาให้ชมด้วยค่ะ ใบใหม่ก็ออกสีเขียวๆอ่อนๆนะคะ ลักษณะเหมือนจะมีสีแดงนิดๆค่ะ แต่ว่าตอน ใบแก่แล้วจะเป็นสีเขียวอย่างเดียวเหมือนต้นใบพี่ๆเขาหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ พอดีก็เพิ่งจะเห็นว่าใบใหม่เขา มีความแตกต่างนิดหน่อยค่ะ เลยนำมาให้ชมด้วยนะคะ ทศกัณฐ์ต้นแม่ค่ะ ทศกัณฐ์ต้นแม่ยังไม่มีลูกให้ ขยายพันธุ์อีกเลยนะคะนานแล้วค่ะ ปกติเขาก็ช้าอยู่แล้วทศกัณฐ์ค่ะ แต่วันนี้ก็ เห็นแดดอุ่นๆดีนะคะก็เลยนำมา ตากแดดหน่อยแต่เจอลมนิดหน่อยค่ะ สองฝั่งโขงเหมือนกันนะคะ เอ่อเขาจะยืดยาวแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีลูกเลยค่ะ ยังไม่ทิ้งใบแล้วก็ยังไม่มีลูก มีหน่อขึ้นมาให้ ได้ขยายพันธุ์เลยนะคะ บอนสีบ้านนอกบ้านนาค่ะ ก็ เลี้ยงไปตามอัตภาพนะคะ อ๋อนี่ลืมเห็น ทศกัณฐ์ลูกของ อ่าทศกัณฐ์ต้นลูกนะคะนี่ต้นนี้ อยู่กับต้นแม่พอดีเลยค่ะนี่ ต้นแม่เขานะคะอันนี้ ลูกเขาเราแยกหน่อออกมาแต่ แยกออกตั้งนานแล้วนะคะเพิ่งจะมีใบใหม่ขึ้นมานี่ค่ะ ใบใหม่ก็ยังมีกัดสีกัดลายอยู่แต่สียังไม่สวยนะคะ ก็อาจจะไม่สมบูรณ์ค่ะเพราะว่าต้นก็ ยาวๆยืดๆสักหน่อยหนึ่งค่ะ นำบอนสีสีเขียวๆนะคะมาให้ท่านได้รับชมด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ